ชุ่มคอ ได้กินน้ำอุ่นๆเรื่องของเอ่อลูกชายนะคะสันติสุขคนเล็กนะคะเขาเป็นนักแสดงเมื่อเช้าก็ได้คุยกับเขากำลัง เอ่อ นะ พอดีตอนนี้เนี่ยห่างกันสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมง ก็คือของเราเช้าของเขากลางคืนของเขากลางคืนของเราเช้าก็ก็โอเค ปรากฏว่าเขาได้ตรวจผลเอ่อเรื่องโควิดแล้วเขาออกมา negative นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาตรวจทุกวันตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ คือน่าปวดหัวแทนโปรดิวเซอร์ของของ ของของกองถ่ายอันนี้นะคะเพราะเขากำลังทำ <coughs> ทำซีรีส์ของสเปนเนี่ย เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม็กเจแลน นะคะแม็กใช่ไหมออกเสียงแม็กเจแลนใช่ไหมที่เขาที่เขาออกจากโปรตุเกสเนี่ยแล้วก็มาทางมาทางมาทางเอเชียไปฟิลิปปินส์นะคะไปหมู่เกาะฟิลิปปินส์แล้วก็ไปตายที่ฟิลิปปินส์ทีนี้สันติสุขเนี่ยก็ได้เออไปออดิชั่นได้บทเนี่ยเป็นคนใช้ <laughs> คนใช้คนสนิทเนี่ยของแม็กเจแลนนะคะซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์ ฉะนั้นสันติสุขเขาจะต้อง เขาตอนที่เขาไปออดิชั่นนะคะเขาต้องพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยพูดภาษาสเปนพูดภาษาฝรั่งเศส สี่ภาษา <laughs> เขาได้บทนี้ แต่ว่าพอได้บทนี้มาเนี่ยเขาจะต้องฝึกพูดภาษาฟิลิปปินส์ด้วย แต่พูดแค่บทนะแต่บทของเขาน้อยเอาเรียกว่าบทของเขาน้อยแค่เรียกว่าฉะนั้นเขาจะต้องไปถ่ายทำที่สเปนซึ่งเขาออกจากบ้านเนี่ยไปตั้งแต่หลังวันเกิดของแม่ก็คือเออเออ เมษาใช่ไหมออกเดินทางเนี่ยประมาณวันที่สิบเมษาแล้วก็ไปไปสเปนก็อยู่สเปนก็ก็โอเคแล้วก็จากสเปนเขาต้องไปถ่ายทำถ่ายทำไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของการสู้รบอะไรเนี่ยบนบีชนะคะที่เอ่อบนหาดทรายอ่ะที่โดมินิกันรีพับลิก โดมินิกันรีพับลิกเนี่ยในหมู่เกาะแคริบเบียนในหมู่เกาะแคริบเบียนเขาบอกใกล้กับเกาะจาไมกา นะคะ แล้วในวันที่เขาเขาจะเดินทางเนี่ยจากมาดริดเนี่ยนะคะไปโดมินิกันรีพับลิกตรงนั้นนั่นแหละ เช้าวันนั้นน่ะก่อนไปสนามบินเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงเขาถึงรู้ว่าในกองถ่ายของเขาติดโควิดสองคน แล้วเขาก็เขียนไว้แค่นี้แล้วเขาโกรธมากแบรี่ก็โกรธแล้วอาจารย์ก็เพิ่งมารู้ แล้วก็เลยแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกับเขาเนี่ยไม่ได้ไงเพราะเขาก็ยุ่งอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เราต้องขึ้นเครื่องบินเราจะขึ้นเครื่องบินได้เปล่า <laughs> วันนั้นอาจารย์ก็เจอรี่เข้า นะคะแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เลยขอแรงพวกเราเนี่ยช่วยส่งพลังเนี่ยให้กับลูกชาย นะคะให้เขาเนี่ยปลอดภัยเพราะว่าในสองคนนั้นน่ะคนหนึ่งอ่ะเขานั่งรถมากับเขา ที่ไปถ่ายทำเนี่ยจุดหนึ่งแล้วก็กลับมาที่มาดริดที่จะไปโดมินิกันรีพับลิกเนี่ยแล้วก็ก็คือเรียกว่าใกล้ชิดนะไม่นั่งติดกันหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้แหละแต่เรียกว่านั่งมาในรถตู้คันเดียวกัน ตรงนั้นมันก็ยิ่งเราเป็นแม่เนาะนะคะมันก็เจอรี่เข้าก็เลยพวกเราช่วยกันหน่อยก็คืนนั้นอาจารย์ก็คุยกับสามีไงคืออาจารย์รู้แต่ไม่ได้บอกให้พวกเราช่วยอะไร นะคะแค่บอกกับทีมงานแค่นั้นเองแต่คืนนั้นอาจารย์ก็นอนไม่หลับก็คุยกับคุณสามีเนี่ยคุยนานก็เกี่ยวกับเรื่องลูกชายก็คือ <laughs> วันที่มีงูเห่ามาที่หน้าประตูบ้านสถาบัน นะคะ เราก็เลยก็เลยให้พวกเราเนี่ยช่วยกันซึ่งพวกเรานะคะโอ้โหน่ารักมากเลยตอบรับดีมากเลยนะคะช่วยกันส่งพลังให้สันติสุข ให้เขาปลอดภัยอะไรแต่อะไรแล้วคนหนึ่งนะคะหลังไมค์ให้อาจารย์เนี่ยเขาเขาขี้โกงแล้วเขาสามารถเซ็นเนี่ยก็เรียก remote healing ก็คือส่งแบบทางไกล healing แบบทางไกลแล้วเขาสามารถที่จะสแกนนะคะร่างเนี่ยของสันติสุขเนี่ยได้เขาบอกว่าสันติสุขเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยเป็นแอลคาไลน์เป็นด่างมาก เพราะว่าลูกชายเขาวีแกนเขาเขาเขาเข้มงวดเขาเข้มมากกว่าแม่อีก นะคะเขาเขาเข้มมากเขาไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วเขาก็เป็นวีแกนเนี่ยมาสามปีเต็มละ คิดว่าสามปีเต็ม หรือสองปีเต็มนะคะแล้วก็วีแกนแบบแบบนั่นมากเขาแล้วเขาบอกว่าไปอยู่โรงแรมที่ที่ที่มาดริดนะคะโรงแรมเขาบอกว่าสี่สี่ดาวห้าดาวนะครูแต่บริการห่วยมากเลยเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาไปถ่ายทำอะไรแล้วก็กลับมานะเขาบอกหิวก็หิวนะดึกก็ดึกแล้วที่นั่นอาหารเย็นเขาเริ่มกินกันสามทุ่มอ่ะ สองสามทุ่มอ่ะ โห แล้วก็แล้วซึ่งเขาก็ไม่ชินแต่เขาบอกทำงานหนักแล้วก็กลับมาถึงโรงแรมบอกคนอื่นมีสเต็กมีทีโบนสเต็กมีไก่ย่างมีอะไรแต่อะไรของสันติ มีแต่ผักเปล่าๆ <laughs> ผักสลัดเปล่าๆแล้วไม่มีอย่างอื่นไม่มีเต้าหู้คือไม่มีอะไรเลยอ่ะที่จริงถ้าอาหารฝรั่งนะก็แบบแบบถึงแม้มังสวิรัติวีแกนเนี่ยทำแบบดีเนี่ยมันก็ได้ไม่ใช่มีแต่ผักเปล่าๆเข้าใจไหมซึ่งมันต้องคนทำเป็นเขาบอกโหแม่หิวก็หิวนะแล้วก็เขาบอกเจอรี่เข้าเนี่ยนะหงุดหงิดอะไรต่ออะไร ก็เลยบอกใช้แม่ส่งอะไรไปไหม <laughs> ส่งอะไรโอ้ยไม่ต้องหรอกถ้าเขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเขายังต้องมีมีก็หาพวกเต้าหงเต้าหู้อะไรต่ออะไรเนี่ยได้อ่ะก็ปรากฏว่าเขาไปโดมินิกันก็ปรากฏว่าหลังจากที่เขาไม่ได้ติดต่อกับอาจารย์เนี่ยพอเขาไปถึงที่โน่นอาจารย์ก็พยายาม เอ่อติดต่อกับเขาเขาก็มีบอกว่าเขาถึงแล้วแต่ว่าเหนื่อยมากเลยพอถึงปุ๊บเนี่ยเขาต้องตรวจโควิดอีกแต่พอเอาไปปรากฏว่าพูดกันแบบง่ายๆนะปรากฏว่า ปรากฏว่าไปถึง เอ่อ มันไม่ใช่สอง ฉะนั้นสองคนที่บอกว่าที่บอกว่าถูกล้างไว้ข้างหลังเนี่ยที่จริงแล้วไม่ใช่สองคนมันหกคน หกคนเนี่ยที่ไม่ผ่านที่ไปโดมินิกันรีพับลิกไม่ได้คือนักแสดงสองคนตากล้องสองคนแต่งหน้าสองคนนะคะไปถึงที่นั่นก็ปรากฏว่าโอ้โหทุกอย่างเนี่ยยิ่งคุณนะโปรเจกต์ยิ่งใหญ่นะยิ่งปวดหัวมันเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยร่วมร้อยคน ทั้งกองถ่ายทำ ร่วมร้อยคน นะคะ ร่วมร้อยคนฉะนั้นเรามานักแสดงที่ติดโควิดที่ไปไม่ได้โอ้โหปวดหัวมากเลย แต่คุยกับลูกชายว่าดีนะแม่ดีใจว่าไอ้ปัญหาพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาของลูกลูกก็ทำในส่วนที่ลูกต้องทำแล้วฉะนั้นพอแต่พอไปถึงที่นั่นเนี่ยก็อยู่โรงแรมห้าดาวปรากฏว่าเป็นโรงแรมที่เขาคงจะรับพวกแขกของถ่ายทำหนัง <laughs> ของเขาเนี่ยก็ก็เป็นเป็นซีรีส์ของสเปนปรากฏว่าฮอลลีวูดนะคะโดยแบรดพิตต์กับเอ่อซานดราเบิร์กนะคะก็ก็กำลังถ่ายทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งไปอยู่โรงแรมเดียวกันสันติสุขเขาบอกกำลังมองหาแบรดพิตต์เนี่ยอยู่ไหน <laughs> ก็แต่ยังมองไม่เห็นแต่รู้ว่าเป็นหนังเรื่องนี้ที่มีแบรดพิตต์ นะคะเป็นเรียกว่าโรงแรมเนี่ยใหญ่มากแล้วอยู่บนชายหาดเนี่ยแล้วที่นี่เนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งคุยกันบอกแม่ผมน้ำหนักขึ้นอีกแล้วเพราะที่นี่เนี่ยพอพอโปรดิวเซอร์เขารู้ปัญหาเรื่องว่าที่มาดริดนะเขาบริการลูกชายเราไม่ดีไงวีแกนแล้วที่โน่นนิสัยเขามันแตกต่างกันนะ ปรากฏว่าเขา โดมินิกันรีพับลิกเนี่ยเหมือนกับคนไทยมากคือชอบบริการ ชอบบริการฉะนั้น อาหารเช้าบุฟเฟ่อาหารกลางวันบุฟเฟ่อาหารเย็นนี่เขาบอกว่าทำให้กับสันติสุขโดยเฉพาะแล้ว room service ถึงห้องเลย room service ถึงห้องเลยให้กับคนวีแกนซึ่งอาจจะมีอยู่คนเดียวในนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วบอกบริการแบบดีมากแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ กี้นี้คุยกันเนี่ยเออเขาก็กลางคืนจะเข้านอนแต่ของเราเช้าเขาบอกว่าทางทางโปรดิวเซอร์ก็เรียกประชุม เรียกประชุมก็บอกว่าต้องเขาขอโทษทุกคนแต่ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาก็ปวดหัวมากเลยเพราะว่าไปถึงที่นู่นกำลังจะถ่ายทำเนี่ยไอ้ night scene เกี่ยวกับเรื่องทะเลอะไรแต่อะไรพวกนี้นะคะปรากฏไปเจอนักแสดงอีกสองคนที่ติดโควิดออกมา positive ก็ต้องถูกกักออกไปแล้วนักแสดงที่จะต้องเข้ามา ถ้าเป็นตากล้องถ้าเป็นนักอะไรต่ออะไรพวก แต่งหน้าเนี่ยมันก็ยังหาตัวแทนอะไรกันได้แต่ถ้านักแสดงที่เขาที่เขามีบทของเขามาแล้วคุณจะไปเอาใครมาเนี่ย ฉะนั้นโอ้โหแล้วเงินเนี่ยนะแต่ละวันเนี่ยไปอยู่โรงแรมห้าดาวอย่างเงี้ยเงินแต่ละวันเนี่ยลูกคนร่วมร้อยคนนะ โอ้โหอาจารย์ ต้องภาวนาให้เขาเลยเราก็ เลยจะได้แต่ดีใจว่าลูกเราก็แค่เป็นนักแสดงคนหนึ่งเท่านั้นเองเราไม่ต้องไปรับภาระ แบบของโปรดิวเซอร์ พวก director พวกนั้นฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาอะไรแต่อะไรมันนั่นไปฉะนั้นไอ้ฉากต่างๆที่ควรที่จะต้องทำที่ Dominican Republic นะคะเอ่อบนชายหาดเนี่ยพวกนั้นนะให้มีเห็นต้นมะพร้าวเห็นต้นปาล์มแบบแบบแบบที่ฟิลิปปินส์ไงเนี่ย เขาบอกว่าทำไม่ได้ฉะนั้นตอนนี้เขาจะต้องไปหาชายหาดแถวไหนที่สเปนที่กลับไปทำบ้านเขา กลับไปทำบ้านเมืองเขาซึ่งอาจจะ budget มันจะถูกกว่าที่ Dominican Republic ฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็เลยต้องตรวจโควิดแบบวันต่อวัน วันต่อวันเขาบอกว่าโควิดของเมื่อวานนี้ที่ออกมาทุกคนออกมา negative หมด ทุกคน negative หมดแล้วทางโรงแรมเนี่ยเขาจะจัดเนี่ยเอ่อห้องอาหารห้องหนึ่งโดยเฉพาะเลยเขาบอกมีห้องอาหารประมาณ สี่ห้า ห้องโรงแรมนี้ใหญ่มากใหญ่มาก สี่ห้า ห้องเขาจะเปิดห้องหนึ่งโดยเฉพาะให้กับกองถ่ายทำสเปนอันนี้ เพื่อที่จะกันโควิดเนี่ยออกไปแล้วก็ห้าม นะคะส่วนอีกสองคนที่เป็นนักแสดงที่ถูกกักตัวก็คงต้องกักตัวไปนั่นแหละนะคะแต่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 เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้ระบบสองอาทิตย์ละ ก็คือว่าถ้าตรวจคือตรวจทุกวันถ้าวันไหนไม่เจอโควิดก็คือโอเคละ easy going ได้ออกมานั่นได้ ตราบใดที่ไม่มีโควิดนะคะฉะนั้นฉะนั้นอาจารย์ก็บอกลูกบอกว่ายังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะใส่มาสอะไรแต่อะไรแต่ตอนนี้เขาโอเคแล้วก็เมื่อเช้านี้เขายังปลอบใจแม่แม่ไม่ต้องห่วงผมพาตัวใจกลับบ้านโอ้ย นี่เขารู้จักให้น้ำหอมแม่ให้ยาหอมแม่ไม่ใช่น้ำหอมยาหอม คือเราเป็นแม่อาจารย์ก็พูดกับเขาเนี่ยบอกว่าอาจารย์บอกกับลูกศิษย์อย่างนี้เนี่ยว่าแม่เนี่ยนะต้องไปตีหัวเมืองฝ่ายซ้ายฝ่ายเหนือฝ่ายฝ่ายเหนือฝ่ายใต้อะไรต่ออะไรแล้วก็มาโอบเมืองหลวงเพื่อจะให้ได้ลูกสักคนแล้วตอนนี้ในเมืองหลวงก็ได้คงคงได้ลูกสันติสุขคนหนึ่งที่เขายอมพาตัวใจกลับบ้าน นะคะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะพวกเรานะคะทุกคนเลยนะคะที่ช่วยกันเนี่ยแผ่เมตตาส่งพลังงานบวกให้กับสันติสุขจนให้เขาเนี่ยก็ปลอดภัยอาจารย์เชื่อเหลือเกินซึ่งซึ่งเรื่องนี้นะคะ เหมือนกับเรื่องเรื่องเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนที่อาจารย์เนี่ยพูดไป นะคะเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเพิ่มเพิ่มเติมแต่เนี่ยเดี๋ยวทำตามสัญญาขอให้พวกเรามา มาเอ่อนั่งสมาธิกันแป๊บหนึ่ง นั่งสมาธิกันแป๊บ อ่ะโอเค อ่ะเริ่มหายใจลึกๆนะคะแล้วก็นวดขมับ นวดขมับ นวดใบหู